บอกเลยว่าใครไม่มาซ้อมรอบนี้เป็นหมาแน่นอน นินทาเพื่อนหน่อย นินทาเพื่อนหน่อยสามสองหนึ่ง
เนี่ยตอนอยู่ในห้องใช่ไหมครูมันบ่นเก่งมากเลยและอีกอย่างนะตอนที่มันซ้อมมันก็แบบปวดหลังครูนะปวดหลังแต่พอกลับห้องไปกระโดดกระนี้ก็ได้อยู่เป็นกบหางขาดค่ะครู
อ้าวอวยพรให้ไหวหน่อย
ขอให้คุณโชคร้ายกับสุขทุกวัน
<laughs> ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel วันนี้วันนี้เรามาซ้อมดุริยางค์กันนะครับ เป็นการซ้อมแบบแอบซ้อม <laughs> กูหมูลืมไปนะว่าเรายังไม่ได้เพลงเดินเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะกีฬาสีแล้วครับผม ข้างนอกเขามีแข่งกีฬาสีกันนะ เมื่อเช้าก็เลยนัดเด็กๆว่าใครที่ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่สำคัญมากนะก็เดี๋ยวมาซ้อมซ้อมก่อน เอาเฉพาะคนที่มาได้นะครับ คนที่จะไปแข่งกีฬาก็ค่อยไป ปรากฏว่าเหลือแค่นี้ครับผม จาก แปดสิบ ตอนเข้าค่ายเรา เจ็ดสิบ คน เราเหลือแค่เนี่ยประมาณสักสามสิบ กว่าๆหน่อยๆ ก็มีทีมเมโลเดียนไหนเมโลเดียนยกมือหน่อย มากี่คน เมโลเดียนค่อนข้างจะเยอะนะครับ มาประมาณ สิบ คน แต่เป่าได้ประมาณครึ่งคน <laughs> แล้วก็มีทีมคาริเนตนะครับคาริเนตมาไหมคาริเนต คาริเนตมาสองตัวนะครับ พวกเองสองตัว อ่าทำเป็ดมีบ้างไหมทำเป็ด โอ้ทำเป็ดเหมือนจะครบนะ ครบทุกคนเลย ขาดไอ้โน้ต เออ ขาดไอ้โน้ตคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำบนมาบ้างไหมทำบน ทำบนมาสามฮอนฮอนเอฟหนึ่งสองบาริโทน หนึ่งยูโฟเนียมยังเหลือไหมหนึ่งคน แล้วก็มีทีมกองทีมกองน่าจะขาดไปแค่คนเดียวนะ ตอนนี้ใครจะมาใครจะไปเราไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เพราะว่าข้างนอกมีแข่งกีฬานะครับ เด็กๆก็ต้องไปแข่งกีฬาด้วย แล้วก็บางคนมีตำแหน่งสำคัญอย่างเช่นตีกลองอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นผู้นำเชียร์อย่างเงี้ย เราก็อ่ะปล่อยไปไม่เป็นไร ใครอยู่แล้วก็ให้ซ้อม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะต่อเพลงอะไรกันบ้างนะครับ เพลงแรกเลยมาร์ชโรงเรียนบ้านห้วยปราบนะครับ เพลงมาร์ชโรงเรียนบ้านห้วยปราบนี่ก็คุณหมูเป็นคนแต่งเองนะครับ แต่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดกันยัง
ยังไม่เกิดค่ะ
ปีห้าสองนะฮะเด็กๆพวกนี้ยังไม่เกิดกันเลยนะครับสิบสี่ปีมาแล้วนะครับเพลงมาร์ชนี่คุณหมูมาอยู่โรงเรียนบ้านห้วยปราบเดือนแรกเลยคุณหมูก็แต่งเพลงให้เขาเพราะว่ารู้ว่ายังไม่มีเพลงมาร์ชอ่าสิ่งที่คุณหมูทำให้โรงเรียนนี้ก็มีสองอย่างอ่าที่มาพร้อมกันนะก็เป็นเพลงมาร์ชโรงเรียนกับโลโก้โรงเรียนช่วงนั้นฝึกใช้ Photoshop พอดีนะครับก็เลย ทำโลโก้โรงเรียนให้โรงเรียนเลยมีบ้างไหมเนี่ยโลโก้โรงเรียนเอามาโชว์สักอันดิ โหเสียดายไม่มีเออนี่ไงโลโก้โรงเรียน นี่อันนี้คุณหมูทำให้โรงเรียนนะครับออกแบบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พันตำรวจโทนายแพทย์หมอหมาอนุชานาคบางศักดิ์ <laughs> ตำแหน่งยศเยอะยศเยอะอ่าช่วงนี้คุณหมูก็เปิดคลิปรอให้เด็กๆพักปากก่อนเพราะว่าเราเพิ่งจะต่อเพลงมาร์ชโรงเรียนไปเสร็จไปหมาดๆนะครับบางคนยังปากบวมอยู่เลยนี่ ปากบวมไม่ได้เป่าปากบวมนะไปกินส้มตำมา อ่าเพลงต่อไปเป็นเพลงมาลินมาร์ชนะครับทีแรกว่าจะไม่ต่อนะพอดีทำโน้ตไว้แล้วนะครับแล้วก็เห็นเด็กๆแอบเป่ากันข้างนอกดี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 ใครเป่าได้แล้วยกมือ โอ้งั้นมันต้องซ้อมแล้วไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เออ แสดงว่าคุณไม่ต้องต่อให้ลายเลยเพราะว่าเราซ้อมรวมเสร็จแล้วก็พี่ก็ไปต่อให้น้องหรือไม่ก็น้องก็ต่อให้พี่แล้วก็เสร็จแล้วเพลงมาลินมาร์นี่เราเคยเล่นมาบ่อยแล้วนะครับเมื่อปีปีที่แล้วแต่ปีนี้ยังไม่เคยเล่นเลยยังไม่เคยต่อให้แม้แต่จึงเดียวนะครับแสดงว่าคนที่เล่นได้ก็เป็นผลพลอยได้มาจากรุ่นที่แล้วนะอ่ะลองดูกันมาลินมาร์เล่นไง หนึ่งสองไปแต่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  แต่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  แต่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 ฟังจังหวะฟังจังหวะ ทำเป็ดเนี่ยตัวดีเลยไม่ฟังจังหวะเลยแต่แต่พอหยุด เมื่อกี้เล่นไปถึงท่อนไหนแล้ว เล่นไปถึงท่อน A ไอ้ท่อน B เราจะเล่นแค่ท่อน B เอาไหมพร้อม เตรียมหนึ่งสองไป เลมีฟา ปาดาดำปัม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 สองไปดาดาดำปัมปัมปัมปา ดาดำปาดาดำปัมปาดาหนึ่งสองหยุดปาดาดำปัมปัมปัมปา ดาดำปาดาดำปัมปัมปัมปาดาดา one two ไปปาดาดำปัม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 ปาดาปาดาดำปัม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 พ่อ อ่ะเมื่อกี้ไปดูข้างนอกมามันคือเทศกาลปล่อยผี ประตูนรกเปิดอะเวลาที่เขาแข่งกีฬาอันนี้ทุกโรงเรียนนะไม่ใช่แค่โรงเรียนเรามันก็จะมีคนที่แข่งกีฬาแล้วก็คนที่เป็นกองเชียร์แล้วก็คนที่ไม่เอาอะไรเลยเรียนไม่มากีฬาไม่สนอะไรเงี้ยเขาก็จะเดินมาหลังโรงเรียนอย่างเดียวหรือไม่ก็เดินเข้าห้องน้ำนะครับทุกๆกีฬาสีนะสิ่งที่ครูหมูเจอก็จะเป็นครูหมูต้องไปซ่อมซ่อมอะไรต่างๆในโรงเรียนเยอะแยะเลยหลักๆเลยประตูห้องน้ำประตูห้องน้ำต้องพังทุกทุกฤดูกาลกีฬาสีช่วงนั้นนะคุณครูก็จะไปอยู่หน้าโรงเรียนหมดอ่าคุณครูไปอยู่กับการแข่งขันกีฬาหมดส่วนข้างหลังโรงเรียนเนี่ยเด็กๆก็จะคิดว่าจะทำอะไรก็ได้เด็กๆก็เลยมาแบบ อ่ามาแบบกระหน่ำ summer sale ก็เลยนรกแตกมาแบบนรกแตกประตูห้องน้ำก็จะพังแล้วก็ห้องน้ำนี่จะสกปรกเลอะเทอะหรือไม่ก็โดนวางระเบิดตอนนี้ไม่มีทีมแซกสักคนเลยเมื่อกี้แอบไปดูข้างนอกแล้วนึกว่าทีมแซกเข้าไปแข่งกีฬาปรากฏว่าไม่ไม่มีทีมแซกแข่งสักคนเลยเออเดี๋ยวต้องมีบทลงโทษแล้วบอกว่าถ้าเกิดไม่มีแข่งกีฬาอะไรให้มาซ้อมช่วงนี้เด็กๆจะป่วยบ่อยนะครับนะคุณหมูก็ทำใจตั้งแต่ตอนเข้าค่ายแล้วเพราะว่าไม่เคยมีปีไหนเลยตอนที่ช่วงเข้าค่ายแล้วเด็กๆงอแงเยอะขนาดนี้เนี่ยเด็กก็จะร้องกลับบ้านกันเป็นแถวเลยนะครับเพราะว่ามันป่วยคือเราก็พิสูจน์แล้วว่าเด็กก็ป่วยจริงนั่นแหละแต่ว่าเราไม่เคยเห็นว่าเด็กป่วยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับคุณหมูก็เลยอ่ะทำใจแล้วแหละว่ากีฬาสีปีนี้ก็ ไม่น่าจะครบนะครับได้สักครึ่งวงก็ยังดีนะขอให้ทีมกองครบอะทีมอื่นทั้งทีมอื่นก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าถ้าถ้าทีมกองครบมันก็จะแน่นกว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันซ้อมรวมนะวาระสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> วาระสุดท้าย นะอ่ะรอบสุดท้ายของวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ไปร่วมกับเพื่อนๆสักสามนาที <laughs> นินทาเพื่อนหน่อยนินทาเพื่อนหน่อยสามสองหนึ่ง
เนี่ยตอนอยู่ในห้องใช่ไหมครูมันบ่นเก่งมากเลยและอีกอย่างนะตอนที่มันซ้อมมันก็แบบปวดหลังครูนะปวดหลังแต่พอกลับห้องไปกระโดดกระนี้ก็ได้อยู่เป็นกบหางขาดค่ะครู
อ้าวอวยพรให้หน่อย
ขอให้คุณโชคร้ายกับสุขทุกวัน
<laughs> อ้าวนิวมีอะไรจะนินทาเพื่อนไหมมีเพื่อนไม่มาบ้างไหมวันนี้มีใครมีใครอยากจะนินทาใครไอ้เอา
มันเป็นคนชอบอู้งานค่ะครูแล้วก็อยากฝากไว้อยากฝากมันบอกว่าไปไปไป
อืม
มันอู้งานไม่ช่วยอะไรหนูเลยอะครูอาถามน้องดูได้อะจริงไหม
นิว เออครูเห็นอยู่
จริง
อ่ะครูเห็นอยู่ว่าถ้าเกิดไม่มีนิวเนี่ยครูว่าน้องๆมึงเนี่ยไม่ได้เกิดหรอกนิวก็สอนคนเดียวปาล์มมีอะไรจะนินทาเพื่อนเอาเอาเอาไอ้นี่อีกแล้วไอ้ไม่ให้มัน
ไอ้น่ะครู
เออว่า
มันอะทักมาหาผมใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ยอมตอบมันทีนี้มาอีกวันนึงอ่ะมันไม่มาโรงเรียนผมอยากรู้ว่ามันไม่สบายจริงหรือเปล่าครับครู
เออแล้วสรุปว่า
ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อวันนี้ไม่มาโรงเรียน
ครับครู
เอ้าเราไม่รู้เหรอว่าเราซ้อมวงลูกทุ่งกันอยู่เนี่ย
ไม่รู้ครับไม่น่ารู้เลยผม
เออ เออเอาเอานินทาเพื่อนมีใครจะนินทาใครอีกครับเอาเอาเบียร์ช่างเบียร์ครับ
จบอืมทำไมชอบเบี้ยวจังเลยอะครู
เอามันเป็นปกติของเขา
เบี้ยวเบี้ยวจริงนี้ปุ๊บแล้วก็โกรธโกรธขี้บ่นพอผมกับไอ้ผมกับก้าทำช้อนตกนิดเดียวบอกเฮ้ยเฮ้ยทำเบาๆหน่อยอะไรแค่ช้อนตกแค่เขาบ่นแล้วครูเขาขี้บ่นมากเลยอะ
เลย ตังตังมีอะไรจะนินทาเพื่อนไหมตัง
ผมขอ
ตังมีอะไรอะไรจะนินทาไอ้เกตไหม ไม่ไม่มี <laughs> ไม่มีแต่มือยื่นขอไมค์ก่อนเลย
ผมพูดผมขอครู
<laughs> อ่าศพครับครับครับ
ผมขอส่งโชคไปให้ว่า เสียเกิด
เฮ้ย
การนินทาเพื่อนมันสนุกที่สุดในโลกเลย
<laughs> อะไรเอามังกรจะนินทาเพื่อนเหรอครับฝากอะไรถึงใครครับมังกร
สงกรานต์นะน้องใจ
เนี่ยเหรอสงกรานต์เนี่ยเหรอ
เอฟ
ขี้เกียจขี้เกียจ เราพูดตรงๆเลย
แต่ก่อน แต่ก่อนนะครับเขาเขาไม่ค่อยมาซ้อมเลยครับ พอพอผมบอกว่าทำไมไม่มาซ้อมเขาก็อ้างอ้างนู่นอ้างนี้ แล้วพอเดี๋ยวนี้เขามาซ้อมผม สั่งสอนเขาเรื่องกวนทีนี้เขาก็บอกว่าเอ้าก็มันนู่นนั่นนู่นนี่อ่ะโอ้ แล้วเขาก็บ่น แล้วแล้วเขาก็เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วก็เหลี่ยมจนผมเกือบตั้งฉายาให้เขาว่าราชาเหลี่ยมนะครับครู
เออ สารพัดเหลี่ยมใช่ไหม <laughs> ราชาเหลี่ยม เอ๊ะแต่รามินรามินอย่าให้เสียชื่อนะคุณครูประจำชั้นเขา confirm มาแล้วว่าโอ้โหเขาการันตีมาแล้วว่าคุณภาพดีนี่เรียนก็เก่ง
ไปดูที่ห้องนะ เดี๋ยวจะตามไปดูที่ห้องที่ห้อง
เออเนี่ยดิโอ้ยใช่ใช่ใช่ดิไม่ใช่แล้วมีอะไรจะนินทาเพื่อนที่ไม่มาบ้างไหมครับนินทาใครวันนี้
ครับ
ไอ เออเฮ้ยไอไปไหนวะ
ไม่
ไปอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เอ้าว่าไป
มันชอบไปททำพุทำคนอื่น
อืม
ทั้งที่คนอื่นยังไม่ได้ทำไปด่าคนอื่น
เออ
แล้ว
มันใช่ไหมฮือ
มันครับมันครับ
อ๋อมัน
พอคนอื่นทำไม่ดีก็ไปดูถูก
เออ
พอตัวเองทำไม่ดี แล้วก็ไปโทษคนอื่น พอคนอื่นดูถูกก็
ครับ
ตบหลัง หลังแดงหมดแล้วครับรอยมือ
หลังแดงหมดแล้วโอ้โหแย่แย่แย่
ทำไมเป็นคนสารเลว
เอาเอาส่งข้างหลังส่งไหมข้างหลัง เอาแล้วครับมาเซตใหญ่แล้วครับหนูจะนินทาใครลูก
ค่ะ
ไม่เราเรียน
อ่าเมโลเดียนมานินทานินทา
ตำแหน่งเหลี่ยมค่ะ
เขา เวลาหนูเป่าไม่ได้ มันชอบตบหัวหนูค่ะ พอหนูทำมันคือมันก็ไปฟ้องเพื่อนแล้วเพื่อนก็มาด่าหนู
เออ
เวลาไปเล่นกับเพื่อนโดยที่ ยังนั่งนั่งซ้อมอยู่กับครูแล้วหนูไปเล่นกับเพื่อนอ่ะ มันชอบเดินมาดึงผม
เออ
ดึงผม มา
<laughs>
อ่ะหมดแล้วครู
เบิร์ดคว่ำสิเปล่า บอกเลยว่าใครไม่มาซ้อมรอบนี้เป็นหมาแน่นอนหมา
เสียชาติเกิด
<laughs>
เสียชาติเกิด
เสียชาติเกิดอ่าคำคำว่าเสียชาติเกิดนี่คือคำติดปากตั้งแต่ตอนที่เราเข้าค่ายเนาะเออเราเราไม่ได้แกล้งด่าเออไอหัวหน้าก็ไม่มาไอดาก็ไม่มาคุณมีอะไรจะนินทาคนอื่นบ้างไหมครับ
คุยหนูอยากไม่มีคนอ่ะ
เออ
ครูหนูอย่างนี้ถ้าอีกมันสนุก
เอาอีกแล้ว <laughs> ชอบเอาเอาเอา
มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ตีครูมันบอกว่ามึงกูป่วยกูมาโรงเรียนไม่ไหวแต่อยู่บ้านมันเล่นเฟซมันเล่น TikTok มันเล่นไลน์ทั้งวันแล้วมันก็ไม่เคยมาโรงเรียนมันมาทีนึงมันก็มาสายและมันก็ทำลายร่างกายเพื่อนไปวันๆนี่นิวก็สามารถเป็นพยานได้เพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่
อ๋อไม่รู้ไม่
เวลามันอารมณ์เสียก็จะมาลงที่หนูอย่ามิวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็จะมาลงที่หนูแล้วหนูก็จะไปคอยลงมันและพอหนูไม่ถูกกับมันหนูก็จะฆ่ามันตายแล้วทีนี้เพื่อนก็จะคอยบอกว่า อีมันจะทะเลาะกันทำไมวะแค่เรื่องแค่นี้เองอ่ะแล้วมันจะมายุ่งทำไมวะ
เหมือนเก็บกด <laughs> ใครมีปัญหาอะไรก็มาเคลียร์กันเองเนี่ยกูไม่รู้ กูไม่กูไม่ได้ที่เปิดกล้องถ่ายเฉยๆ <laughs> มาโรงเรียนพร้อมเตรียม และ ไปแต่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  แต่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  ท่านสี่ท่านสี่ แต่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  โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นการซ้อมแบบใครว่างก็มาใครไม่ว่างก็ต้องมา <laughs> ขาดไปเยอะเลยขาดไปเยอะแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าอย่างน้อยก็ได้ต่อเพลงให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ถึงจะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ถือว่าซ้อมละกันนะครับพรุ่งนี้มีอะไรใหม่จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ มีนินทาครูคนไหนบ้างไหมนินทาครู นินทานินทาผอนินทาผอ <laughs> เอาถ้าเองไม่กล้าครูนินทาให้ฟังนะ
ครูท่านนินทาฉับกล้วยหนูกล้านะ
นินทาไอ้เฉาก๊วย
โอเคหนูขอ มันมีวันหนึ่งครูหนูเดินไปโรงอาหารหนูเห็นเฉาก๊วยมันกัดนมมันอะไรไม่รู้ตรงนั้น
กัดนม
ใช่ค่ะ
นินทาแม้กระทั่งหมา
ใช่ครูและตอนนั้นอียิ้มมันเป็นอะไรไม่รู้
นินทาไอ้ยิ้มอีก
มากยิ้มเหม็นมากครูใครอาบน้ำให้ก็ไม่รู้เหม็นมากเลย สองชั่วโมงไปแล้ว ลูกครูไอหมาค่ะถ้าครูอาบน้ำให้เหรอ
ไอหมาขาวเป็นไงหมาขาว
หมาขาววันนั้นหนูมาค่ะแต่หนูไม่กล้าค่ะมันจ้องหน้าหนู
โอ้ยพอได้นินทาหมาอะไรยกมือพอแล้ว <laughs> ลาไปก่อนสวัสดีครับ